สวัสดีครับที่เราสู่สารรถจริงๆนะครับหรือว่าสารรถเครื่องนะจ๊ะ อ๋อ อันนี้ก็ เลิกงานยามดีนะเอาเจ้า795นะครับ เฮ้ย796โหแม่ง มาถึงก็พูดผิดเลย796นะฮะ ออกไปขับเทสให้ดูสักนิดหนึ่งนะกันนะครับ โคตรหล่อโคตรหล่อดูดิ เป็นรถที่ แต่งไม่เยอะเท่าไหร่นะแต่ว่า ดูแล้วมันสวยนะ ด้วยความลงตัวในการแต่งนะเอาจริง รถคันนี้มีไฟเครื่องขึ้นด้วยนะอันนี้ ไปที่ servo นะฮะ ก็คือเวลาเปิดกุญแจมาเนี่ย servo เนี่ยมันจะ ทำการ calibrate ตัวเองคือทำการเปิดปิดให้สุดนะครับแต่ว่า คันนี้ มันน่าจะ โดนเบาะทับนะแล้วก็หมุน ไม่สุดนะ มันก็เลยขึ้นโค้ดนะฮะ แต่ก็ไม่มีปัญหาในการขับขี่นะครับเดี๋ยวนี้ผมจะการแก้ไขให้นะ ก็ค่อยๆไปแล้วกันนะเพราะว่า คือจริงๆเนี่ยก่อนสตาร์ทเนี่ยก็ต้อง warm up ก่อนเนาะ แต่ว่า ด้วยความที่รถมันเสียงดังนะฮะแล้วก็ในหมู่บ้านผมเนี่ยค่อนข้างที่จะเงียบผมก็เลยเลือกที่จะ ออกมาเลยนะฮะ เราก็ค่อยๆนวดไปแล้วกันนะ บางคนมาขับดูคติแรกๆนะครับก็จะแบบว่าเอ้ย ทำไมมันงึกงึกงักงักงึกงึกงึกงักอย่างเงี้ย มันจะพังหรือเปล่านะฮะผมบอกเลยว่าธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติรถสองสูบเลยฮะแล้วยิ่งเป็นสองสูบอาคุณวินแบบนี้นะ คือความ smooth เนี่ยมันไม่มีนะผมบอกเลย เนี่ยมันจะงึกงึกงึกงักนะ ขออนุญาตแล้วค่อยนวดไปก่อนแล้วกันนะครับยังไม่ได้ซัดอะไรนะ คันนี้ก็เรียกว่าไดสตาร์ทสมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์เลยฮะเรื่อง การร้อนดับอะไรพวกนี้เนี่ย ไม่มีปัญหา สตาร์ทยากไม่มีปัญหาครับ คันนี้ไดยังสมบูรณ์นะฮะ ปัญหาที่ทุกคนกลัวเกี่ยวกับรถดูคติเนี่ยฮะคือร้อนดับนะฮะ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะฮะว่ามันร้อนดับแบบ ไอ้ปัญหาเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะฮะ เดี๋ยวขอไปจุดแวะพักตรงนู้นก่อนนะ โอ้โห นี่เปิดปุ๊บมาปั๊บ เนี่ยมันชอบตรงนี้เลยฮะ นี่ขนาดอยู่เกียร์สูงอะ เดี๋ยวไปให้ฟังเสียงกันแบบว่าชัดๆสักนิดนึง โอ้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ยน่าลอย โอ้ใครเห็นก็ว่าผมห้าวนะจริงๆผมกลัวการยกล้อมากๆนะอ่ะมาพูดถึง นี่ฮะพูดถึงเรื่องล้อระดับนะมันจะมีตรงนี้ มันจะมีถังชาเขาเรียกว่าถังชาโคที่เอาไว้กรองน้ำมันเบนซินนะครับก็คือตัวประกอบไทยเนี่ยมันชอบตัน พอมันตันเนี่ย แล้วมันทำให้คลายไม่ได้เนี่ย รถมันเลยดับนะครับ สังเกตอาการง่ายๆก็คือถ้าใครขับมาร้อนๆแล้ว เวลาเราเติมน้ำมันอ่ะ เปิดฝาถังมาแล้วมีลมย้อนขึ้นมาเนี่ย แสดงว่าไอ้ตัวนี้เริ่มตันแล้วแต่คันนี้ตัดออกไปแล้วก็คือร้อนดับเนี่ยคุณจะไม่เจอนะอาการนี้ เรื่องไดสตาร์ทก็ยังฟิตๆนะครับ ลองฟังเสียงกันสักนิดหนึ่งนะว่าท่อตรงนี้เสียงจะเป็นประมาณไหน โอ้โหวะดุเว้ย ฮ่า โอ้โห เสียงมันเป็นลูกฮะ เสียงมันเป็นลูก เสียงดี ไปต่อฮะ อุณหภูมิก็ ใช้ได้ละ โอ้ย เห็นไฟแวบๆโอ้โหตำรวจ เราไปอย่างเรียบร้อยก่อนนะ <laughs> ตำรวจ ไม่เปิดมาเลยฮะ ไม่อะโอ้โหคือแบบว่า ท้องมันมาแบบ เนี่ย คือเปิดปุ๊บเนี่ยคือแบบว่ากระชากมาเลยอะ ผมชอบดูคาตินะฮะ นี่ฮะเพราะอย่างนี้ฮะ ตอนนี้ความร้อนอยู่ที่2 ขีดนะ ยังชิวๆใส่ขาสั้นมาวันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ โอ้ โอ้ยตูดลอยเลยกู โอ้ย เป็นรถที่ดีนะเนี่ยคุมรถง่ายมากฮะ ผู้หญิงขับได้นะผมบอกเลย เป็นรถที่ไม่สูงมากด้วยฮะ โอ้อัตราเร่งยังดีฮะ โอ้โห ดึงดียิบหอย เสียงท่อก็ไม่ดังมากนะผมว่า อันนี้เสียงกำลังดังกำลังดีนะ เนี่ยขนาดขับมาหมุนหัวอย่างเงี้ยความร้อนยังแค่2 ขีดเองนะครับ เดี๋ยว โอ้โหนี่ประชากปักเลยฮะ มือใหม่เนี่ยบอกเลยว่าไม่เหมาะนะฮะ เป็นรถที่ทอร์กจัดนะ โอ้ยน่าลอย ทางโค้งนะต้องระวังระวังนะ รถเยอะด้วยแล้วเนี่ย โอ้โห ถนนไม่เป็นใจให้เราได้หวดนะครับ <laughs> ฟิตนะ โอเคฮะ ก็เอาพอประมาณแล้วกันนะ ก็เอามาหัวจะดูครับว่าความสมบูรณ์ของรถมันเป็นยังไงฮะ นี่ แต่เสียงเนี่ยมันหล่อจริงนะ เนี่ยเดี๋ยวผมทำเสียงให้ฟัง ถ้าแบบว่าเดินเบา โอ้โหอย่างเงี้ยแบบ ตับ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  โอ้โหโคตรหล่อ มันเป็นลูกอ่ะมันเป็นลูก โอ้โหโคตรชอบเสียงอะจริงๆอะผมชอบเสียงเครื่องบล็อกนี้มากกว่าพวก เทสเตต้าแบบพวก821หรือซูคอโดแบบพวก899อีกนะเพราะว่าเสียงมันแบบว่ามีความห่างนะ มันบุบบับบุบบับดีเว้ย เสียงแบบ นี่ฮะ จะเลี้ยวไฟเลี้ยวก็ไม่ค่อยเปิดกัน เป็นรถที่ค่อนข้างที่จะคุมง่ายมากๆนะครับ อ่ะตอนนี้ความร้อนมา3 ขีดแล้วฮะ เดี๋ยวเรามาลองเทสนิดนึงว่า ถ้าแบบความร้อน3 ขีดเนี่ยดับเครื่องแล้วเนี่ยสตาร์ทเนี่ยติดไหมฮะมาลองดูฮะ มาลองดูฮะ ดับเครื่องนะ สตาร์ทติดไหมฮะ ติดปกตินะ ฟิตฟิตครับฟิตฟิต เบรกก็เอาอยู่ฮะ เมื่อกี้ก็ ถือว่าเบรกก็ฉุกเฉินอยู่นะ รถดูคาติอ่ะผมว่าเขาให้ของมาดีฮะเรื่องเบรกเรื่องอะไรเนี่ยไม่กักเลยนะ รู้สึกมั่นใจทุกอันนะ ทุกรุ่นนะ สำหรับเบรกหน้านะแต่เบรกหลังนะ บอกเลยว่าเฮียแต่จริงๆมันก็มีเหตุผลนะครับในการที่เขาไม่ทำเบรกหลังให้มันดีเกินไปนะ เพราะว่าถ้า เบรกหลังมันดีเกินไปเนี่ย มันต่อให้มันมี ABS ก็เถอะ มันก็ทำให้ล้อหลังเนี่ยมันถ้ามันเบรกมันลากเนี่ยมันทำให้รถเสียอาการได้ เขาก็เลยว่าเบรกหลังเนี่ยเอาแค่แบบพยุงชะลอชะลอรถได้เฉย เพราะว่าผมเคยมีประสบการณ์แล้ว รถเบรกหลังดี ตอนนั้นเป็นรถ R3 นะ แล้วไปใส่ปั๊มแต่งอะไรมาไม่รู้ฮะ เบรกหลังแม่งโคตรดีเลยแต่ว่ากดเบรกจึ๊กเดียวไอ้เหี้ยแม่งท้ายปัด รถแม่งเสียอาการจะล้มเอาฮะ เบรกที่สำคัญที่สุดของรถบิ๊กไบค์คือเบรกหน้านะครับ เบรกหน้าเนี่ยคือเบรกหลักนะฮะ พอเราได้ขับรถแล้วมีความสุขนะฮะ แล้วยิ่งอากาศดีๆนะผมบอกเลยว่า มันเป็นอะไรที่โคตรฟินนะครับ ใครตอนนี้ใครอยากหารถไว้ใช้งานไว้ขับเที่ยวนะครับผมแนะนำ Ducati Monster 796 คันนี้เลยนะแน่ขายของซะงั้นนะ <laughs> คุณจะ happy มากๆครับเมื่อเวลาฝนตกหรือว่า เวลาตอน หน้าหนาวนะ คุณจะได้สัมผัสไออุ่นจากรถดูคาตินะครับ <laughs> ไออุ่นลักเลยล่ะ รถติดหน้าหมู่บ้านซะงั้นนะ นี่ฮะใส่ขาสั้นนะ ก็ยังรู้สึกว่ามันไม่ได้ร้อนอะไรขนาดนั้นนะ โอเคฮะวันนี้ก็ เอาออกมาให้ชมแล้วกันนะครับว่าสภาพความพร้อมของเจ้า796เนี่ย ล้อทองคันนี้ มันพร้อมขนาดไหนนะฮะ ส่วนตัวผมว่าเนี่ยพร้อม 95% นะ 95% ใช้งานได้จริงใช้งานได้ปกตินะฮะ ยังไงก็ใครชอบ796นะครับ ลองดูคันนี้ก่อนได้นะ คันนี้ก็ราคาแสนจะถูกอ่ะแล้วก็ได้ของแต่งคือแบบว่าคุณเอาไปสภาพเนี่ยคือ ผมว่าไม่ต้องทำแล้วมันดูสวยแล้วนอกจากคุณจะใส่ของให้มันแบบว่า ดูอลังการกว่านี้ก็ใส่เพิ่มไปนะแต่ว่าในราคาเนี่ย179เนี่ยโคตรถูกบอกเลย แล้วได้รถที่สภาพดียางสายฟ้าด้วยนะฮะยังไงชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใครสนใจก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะเดี๋ยวจะเอาเจ้าคันนี้ไปวิ่งด้วยวันนี้โอ้โห จะมีอีกคันหนึ่งอีก2คันข้างในเนี่ย เดี๋ยวเอาวิ่งให้ดูนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ